สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องที่เราได้ของจากปัจฉิมมากันนะฮะ นี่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 เราได้จากเพื่อนๆมานะฮะ เราก็จะมาดูกันว่าเพื่อนๆเราอวยพรอะไรเรากันบ้างนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ ในห่อนี้คือยังไม่แกะเลยนะ เพราะว่าเพื่อนให้มาทั้งถุงอย่างนี้เลย เพราะว่าต้องเก็บไว้ใส่พวกนี้นะฮะ แต่มันจะมีอันที่ลึกลับอยู่ เช่นอันนี้ อ่า สวยจนไม่กล้าแกะเลยดูนะฮะ นี่ อ่า เราจะมาดู อันนี้ อันนี้เป็นของถามว่าใส่ได้ไหม เรามาดูกันก่อนว่ากล่องนี้เพื่อนมันให้มาอย่างนี้ นี่เพื่อนมันให้มาอย่างนี้นะ เราก็จะมาแกะว่าในนี้มีอะไรบ้างนะฮะ มีรูปเอง นี่ ก็น่ารักดีนะฮะ น่ารักมาก ทุกคนแบบว่าน่ารักมาก อยู่ห้องนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ตอนเลี้ยงพระนะฮะ ซ้อมเลี้ยงพระ ตอนม สี่ ที่เข้ามาแรกๆ นี่อาจารย์ก็ให้คำอวยพรด้วย ดูดู นี่ เห็นไหม อาจจะไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ตัวอยู่ไกลแต่ความห่วงใยอยู่ใกล้เสมอนะคะ จากอาจารย์สายชนนะคะ นี่ มีลายทรงลายเซ็นด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า มีลายเซ็นด้วยตรงนี้ ข้างหลังอะฮะ เขาก็สองแผ่นนี้ก็ผ่านไปแล้ว เป็นรูปห้องนั่นเอง อันนี้ตอนที่ยังอยู่กันครบนะ รูปนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ไปทำจิตอาสากัน นี่ อ่า ทำจิต ทำจิตอาสากัน แบบวุ่นวายมากทุกตรงนะคะ เพราะว่า อ่า รู้สึกว่า เอ่อ มันเยอะเกิน แล้วก็ไม่ค่อยว่างด้วยช่วงนั้นนะฮะ ตอนนี้ก็ว่างแล้ว อันนี้ก็จะเป็นรูปตัวเองนะฮะ ที่เพื่อน โอ้โห โอ้โห สมัยมสี่ตอนนั้นยังแบบกะโหลกกะลา แล้วก็ยังซ่าๆอยู่นะฮะ ตอนนั้นก็ยังไม่อ้วนเหมือน เหมือนตอนนี้ <laughs> ตอนนี้อ้วนมาก นี่ อันนี้คือรูปตอนมหกแล้วแหละ แต่ว่าไปทำจิตอาสาไง นี่ ไปทำจิตอาสากับเพื่อนๆ แล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นกัน เราพูดง่ายๆ ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนไปทำจิตอาสา แต่ว่าไปถ่ายรูปเล่นกัน อือฮึ แล้วก็นี่ นี่นะคะ เป็นตุ๊กตาที่เพื่อนให้มา เราก็จะจำชื่อเพื่อนไม่ค่อยได้นะ ว่าใครให้มาบ้าง นะฮะ นี่ คนอื่นอาจจะได้เยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าพอดีได้แค่นี้จริงๆ <laughs> เป็นคนไม่ค่อยดังอ่ะ ในโรงเรียนนะ ถ่อมตัว ถ่อมตัว นี่ ก็เป็นตุ๊กตาปลาหมึก น่ารักน่ารักสีแดงนะคะ ที่เพื่อนให้มา ฮะ อันนี้จบไปนะ เดี๋ยวเราแกะแล้วเราก็จะใส่นี่เลยนะฮะ เราก็จะใส่นี่เลย มาชิ้นต่อไปนะฮะ ชิ้นต่อไปเป็นอันนี้แล้วกัน คือเป็นอะไรที่แปลกมากๆนะฮะ กะแบบว่าผูกมาไม่ให้แบบไม่ให้แกะเลยนะฮะ ดูดิ ผูกมาไม่ให้แกะเลยอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ว่าแกะได้นะฮะ เพื่อความไอ้นี่ เราก็จะแกะเพื่อความอยากรู้นะคะ ของเราว่าข้างในมันมีอะไร เราก็จะแกะนะคะ เป็นซองเล็กๆ น่าจะมีแต่ลูกอมแหละนะฮะ น่า ลูกอมหมดแล้ว มีแต่ลูกอมนะคะ ฟันผุกันเลย วันปัจฉิมนะฮะ วันปัจฉิมฟันผุกันไปเลยนะฮะ เราก็จะใส่ไว้เหมือนเดิม เก็บทุกอย่างเข้าเหมือนเดิมฮะ นี่ เก็บไว้เหมือนเดิมนะฮะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราก็จะไม่ผูก เราก็จะวางไว้ก่อน แล้วก็เราจะมาแกะอันต่อไปเลย อันนี้นะฮะ เป็นของเพื่อนร่วมห้อง เราแกะไปแล้ว อันนี้ นี่ นี่ เพื่อนก็จะเขียนว่า ของแบมแบมนะคะ แบมแบม ของแบมแบม อ่า เพื่อนก็จะเขียนไว้นะฮะ ซึ่งมีรูปอีกแล้วนะฮะ มีรูปอีกแล้ว นี่ อันนี้รูปตอนไป ไปวัด ไปรุ่นเดอะ รุ่นเดอะ ไปวัด ไปทำบุญกัน เหมือนไปทัศนศึกษา อ่า แล้วก็รูปนี้ ไปดูมหาลัยมานะคะ ไปดูมหาลัยมา นี่นี่นี่ ไปดูมหาลัยมา ว่าจะเรียนต่อหรือไม่เรียนต่อ นะฮะ แล้วก็รูปนี้เป็นรูปที่ อ่า เหมือน อะไรนะ วันเกิด วันเกิดอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ของม หก ห้องแปดนะฮะ ของเรานั่นเอง แล้วก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดครูเขา แล้วแบบไม่ใช่ คือไม่ได้รวมเงินซื้อเค้กกันไง แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าวันนี้เป็นวันเกิด ก็เซอร์ไพรส์แบบงงๆเหมือนกัน แล้วก็ไปอยู่ในกล้องกับเขานะฮะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า นี่ แบม อยากเรียน นิเทศมาก แล้วเพื่อนก็เขียนคำนี้มาให้นะ ซาบซึ้งมาก เขียนว่าอนาคตผู้กำกับหนังนะคะ แบมอยากเรียนนิเทศสาขาภาพยนตร์นะ อยากเป็นหนัง แล้วมันมีอะไรข้างในไม่รู้นะ อยากแกะดูเหมือนกัน ก็ลองมาแกะวันนี้ ทีแรกก็จะแกะไปแล้วแหละ แต่ว่าไม่กล้าแกะ นี่ก็ยังไม่กล้าแกะอยู่นะ แต่ว่าก็จะแกะให้ทุกคนดูว่ามันคืออะไร แบมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร อยากรู้เหมือนกัน แกะเลยไหม แกะเลยนะฮะ ฉีกแล้ว <laughs> ตื่นเต้นอย่างข้างในเป็นอะไรนะ ข้างในสรุปคือไม่มีอะไรนะฮะ หยอกหยอกหยอก อืม อ๋อ นี่คือ อ๋อ โอเค อืม คือแบบก็ไม่อยากแกะเละไง ประเด็นน่ะ แล้วก็ไม่ออกไง ภาพก็จะแตกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ่ายตอนกลางคืน นี่ อืม อะไรก็ไม่รู้นะฮะ มันเป็นแบบนี้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ทุกคนรู้ไหมว่ามันคืออะไร โฟกัสเซ่ นี่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แล้วก็มีอีก มีอีก มีอีก มันคืออะไร ก่อน ทุกคน คือใส่มาเฉยๆ อะไรประมาณนี้เหรอ อ๋อ มันคืออะไรก็ไม่รู้ เรา เราแกะไปแล้วด้วยอ่ะ อืม ด้วยความที่เราอยากรู้ไง แล้วก็ได้รู้แล้วว่ามันคืออะไร มันคืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีไอ้นี่มาหนึ่งอัน นะฮะ แล้วก็ เก็บครับ กล่องนี้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ แล้วก็ มี คำอวยพรจากเพื่อนนะฮะ เป็นโปสการ์ดใหญ่มาก ดีนะไม่เขียนมาเต็มหน้ากระดาษ แล้วจะอ่านให้ฟังนะฮะ จบ มหกแล้วนะ อืม หลังจากนี้ก็คงไม่ได้เจอกัน แต่ก็ขอให้มีความสุขนะ ทำตามความฝันให้ได้นะ รอดูหนังที่ แบมกำกับอยู่ นะคะ จากจ๋า นี่ ให้เครดิตเขาหน่อย คุณจ๋าจ๋านะฮะ คุณจ๋านะฮะ ไม่โฟกัสอีก คุณจ๋านะฮะ อืม นั่นแหละ คือจ๋าทำให้ แล้วก็ได้ลูกอมมาอีกแล้วฮะ สองอัน นี่ สองอัน อ่า แล้วเราก็จะเก็บไว้เข้าที่เดิมนะฮะ เราจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว นี่รวดเร็วแล้วเหรอ สิบนาทีแล้วนะ <laughs> สิบนาทีแล้วนะ นี่ผ่านไปแค่สามอันเองนะ สิบนาทีแล้ว นี่คือรวดเร็วแล้วเหรอ นะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อันที่สี่นะฮะ อันนี้แล้วกัน อันนี้ อันนี้ อันนี้ของใครก็ไม่รู้ นี่ นี่ อ่า ก็เป็นคำอวยพรเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ลูกอมอีกแล้วครับท่าน นี่ ลูกอม สี่ห้าเม็ด แล้วก็มีฟองฟองฟูมฟูมอะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้ นี่นี่ เออ ออกมาแล้วเนี่ย <laughs> ออกมาแล้ว นั่นแหละ นะฮะ สี่ ผ่านไปอย่างรวดเร็ว นะฮะ ก็อันนี้ ที่จริงอันนี้แกะไปแล้ว น่าจะได้มัน ของเพื่อนเราเอง น้องนีน ของเพื่อนนีนเรานี่เอง อ่า หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือเราจะเรียกกันเองคือคุณหยิกนะฮะ คุณหยิกหยิกนะฮะ อันนี้ก็ได้เป็นเทียนหอมที่เพื่อนเราให้มานะฮะ เพื่อนเราให้มาเป็นเทียนหอมแล้วก็ลูกอมอีกสามเม็ด นี่ ปัจฉิมอะผ่านมา สามสี่ วันแล้ว เพิ่งมาแกะให้ทุกคนดูกัน เพิ่ง เพิ่งมีเวลามาแกะให้ทุกคนดู เพราะว่าตอนนี้ก็เคลียร์งานอยู่ แล้วก็นี่ จากน้องมสี่นะคะ ให้มาเป็นลูกอม ก็ไม่มีคำอวยพรอะไรหรอก อ่า ผ่านไปอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็เป็นเพื่อนอีกห้องนึงให้มา นะฮะ เป็นเพื่อนที่เล่นบาสด้วยกันแล้วรู้จักกัน ให้มาเหมือนกัน อ่า ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะฮะ เหลือสองอันสุดท้ายแล้ว เหลือสองอันสุดท้ายแล้ว อันนี้มีคำอวยพรนะฮะ เป็นคำอวยพร ขอ อ๋อ อันนี้ของน้ำนะ เอ่อ น้ำนี่เป็นเพื่อนอีกห้องนึงให้มา แล้วก็ให้คำอวยพรมานี่ คำอวยพรดีๆจากน้องคุณน้ำนะคะ ขอให้สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ เข้ามหาลัยที่อยากเข้าและมีความสุขมากๆนะคะ จากน้ำนะ น้ำให้มา น้ำที่จริงมีขนมอีกนะ แต่ว่าเราแกะไปแล้ว ให้แม่กินไปแล้ว อื แล้วก็มีลูกอมอีกหลายๆเม็ดเลย นี่ นี่ลูกอม เยอะมาก คือตอนเนี้ย กินลูกอมของปัจฉิมอะยังไม่หมดเลยนะ ไอ้ที่ห้อยๆมาอีกนะ มีไอ้ที่ห้อยคออีกนะ แต่ว่า คือไม่ได้กินเลยลูกอม เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ อันสุดท้ายและท้ายที่สุดก็คืออันนี้ อันนี้ก็คือน่าสนใจมาก คือไม่กล้าแกะเว้ย เพราะว่าเพื่อนแปะมาดีมากดูดิ เพื่อนใช้อะไรแปะก็ไม่รู้ แต่มันต้องทำ ทำความร้อน ถึง ถึงแบบว่า ถึง ถึงแปะได้อะ แล้วก็ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรเว้ย มีอะไรบ้างก็ไม่รู้ข้างในนี้ แต่น่าสนใจมาก เป็นอะไรที่เรียบๆ แปะแบบนี้ น่าสนใจมาก แล้วคือ นี่ไม่กล้าแกะ เพราะว่าเห็นมันสวยดีนะคะ แต่วันนี้ก็จะยอมจำใจแกะให้ทุกคนดูว่าข้างในมันคืออะไรนะคะ อันนี้เป็นเพื่อนจากห้องสอง น่าจะห้องสอง ถ้าจำไม่ผิดอะนะ น่าจะห้องสองนะคะ เดินไปแล้วเขาก็ให้มา <laughs> เดินผ่านไปแล้วเขาก็ให้มา เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาแกะดู เดี๋ยวเราจะแกะกันเลยนะฮะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในคืออะไร คือคำอวยพรอะไรนะฮะ น่าจะมีรูปเพื่อนด้วยมั้ง เดี๋ยวเอาเพื่อนรูป รูป รูปให้ดูเลย อุ๊ย อุ๊ย ขาดอ่ะ <laughs> ร้องไห้ได้ไหมอ่ะ อุ๊ย มันขาดอ่ะ โอ้ เสียดายมากนะฮะ นี่ นี่ คนนี้นะฮะ มีสองคน ไม่ใช่คนนี้แค่คนเดียว คนนี้ด้วยจ้ะ นี่สองคนนี้ให้มา แต่น่าจะเป็นแฟนกันมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ให้มาอันเดียวแต่ว่าให้มาสองอันนะฮะ อ่ะ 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 พูดงงแล้ว อันเดียว แต่สองคนให้มา งงไหม คือให้ ให้อันเดียวแต่ว่าสองคนนี้เป็นคนทำ จบ อ่า แล้วคือแบบคำอวยพรยาวมาก ยาวจริงๆ นี่ดู ดู ยาวไหม เดี๋ยวอ่านให้ฟัง ยาวมาก ยาวจริง อันนี้ก็จะเป็น น่า น่าจะเป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์น่ารักมาก นะฮะ นี่ น่ารักมาก น่ารักจริงๆ นี่ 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 น่ารักมาก นะฮะ คือแบบ เฮลตี้มาก เพื่อนน่ารักมากนะฮะ สองคนนี้คือน่ารักมาก จะอยู่ในความทรงจำนะ จำเพื่อนได้แหละ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ จำหน้าได้ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ งงไหม ไม่ต้องงง เป็นบ่อย นี่คำอวยพรจากเพื่อน เดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟัง เพราะว่ายาวมาก นี่ ก็ขอบคุณเพื่อนๆและน้องๆทุกคนเลยนะ ที่มาร่วมแสดงความยินดี ที่คอยช่วยเหลือเมย์ อ๋อเนาะ เขาชื่อเมย์ เขาชื่อเมย์ ที่คอยช่วยเหลือเมย์ในเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องร้ายหรือดี จนทำให้เมย์มีวันนี้ จากนี้เราอาจได้เจอกันน้อยลง เพราะต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องทำ เมย์อยากให้คนที่อ่านจดหมายนี้สู้ๆนะ อย่าล้มเลิกความพยายาม ท้อได้แต่อย่าถอย ทุกปัญหามีทางออกที่ดีเสมอ มีอะไรก็ทักมาหากันได้นะ นี่ แล้วเขาก็จะทิ้ง ทิ้งไอ้นี่ให้ อ่า ชื่อ Facebook แล้วก็ ไอ จี อ่า เราก็จะไม่ เราก็จะไม่ให้ทุกคนเห็นนะคะ เพราะว่านี่มันของเพื่อนเรา แต่เขาจะทิ้ง เขาจะทิ้งชื่อเฟซกับ ไอ จี ไว้ให้ ไม่ให้ทุกคนเห็น แต่ว่าโชว์ให้ทุกคนเห็น งงไหม <laughs> เออ ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ทิ้งบัญชีธนาคารให้ด้วย ก็คือถ้ามีอะไรก็คือโอนได้เลยอะไรเงี้ย อ่า เมย์เป็นคนทำให้ แต่ว่ามีรูปผู้ชายมาก็งง น่าจะเป็น น่าจะเป็นเพื่อนสนิทนะฮะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอบแบบดาราเพื่อนสนิท ไม่ได้พาดพิงใครนะคะ ไม่ได้พาดพิงใครเลย เออ <laughs> ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ของปัจฉิมทั้งหมดที่มา มาแกะให้ดู นี่ มีเท่านี้เลย ก็วันนี้ก็มีเท่านี้ไม่มีอะไรมากนะคะ แบมก็ขอตัวจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็มีอะไรก็ อ่า ขอให้ทุกคน อ่า สมหวังทุกๆอย่าง ทุก ทุกอย่างที่คิดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆแบบหลงกดเข้ามาดูแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้ หรือคนที่กำลังจะจบม หก ในช่วงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจที่จะทำ แล้วก็ขอให้ทุกคนโตไปเป็นคนที่มีคุณภาพมากๆ ขอให้พยายามมากๆ แล้วก็อย่าล้มเลิกความคิดที่จะทำ เลือกทางไหนไปทางนั้นเลยค่ะ คือทุกคนน่ะสามารถที่จะแบบเลือกเส้นทางชีวิตตัวเองได้ ถ้าคิดว่าตัวเองไหว หรือทำในสิ่งนั้นดี ก็ไปทางนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องคิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้ รู้แบบรู้ว่าทุกคนน่ะมีความพยายาม แล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำอยู่แล้ว แบบเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังจบม หก ตอนนี้ หรือคนที่กำลังเคลียร์งานทุกอย่างนะคะ ที่ อ่า ที่ติดรอหรือว่าติดศูนย์อยู่ก็ขอให้ทุกคนแก้ให้มันผ่านแล้วก็จบม หก ไปด้วยกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ ขอโทษที่บอกว่าจะมาถ่ายแค่แป๊บเดียว แต่ว่าปาไปสักยี่สิบนาทีเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ตอนนี้แบมก็เริ่มพูดวนไปวนมาแล้ว ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย